งวดนี้นะ ให้คนก็ถูกกันเยอะๆนะลูกนะ ให้ปิงปองหนูถูกกันเยอะๆนะ เออถ้าเกิดอาจารย์แบงค์จะซื้อเหรอ อาจารย์แบงค์ไม่ค่อยชอบเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเลยแต่ก็ต้องวงเอาไว้เผื่อมันออก เก้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยแต่จริงๆชอบเก้าสี่หกสี่มากกว่า แล้วนอกนั้นนะครับก็ชอบ ชอบอะไรเหรอ ชอบเก้าห้าห้าเก้า หกห้าห้าหก เพราะเป็นทะเบียนรถพี่เดย์ด้วย นะครับเออแล้วก็หกสอง นอกนั้นก็เฉยๆนะแต่ว่าเก้าสิบก็ต้องซื้อเก้าศูนย์หกศูนย์ก็ต้องซื้อไว้เก้าศูนย์หกศูนย์เพราะมันเป็นปิงปองลูกแรกนะครับมันเป็นปิงปองลูกแรก นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องหมายถึงเลขอะไรนอกนั้นสี่ห้ามัน จริงๆเฉยๆนะเฉยๆนะไม่ได้ถึงกับชอบแล้วไม่ได้ถึงกับไม่ชอบก็เฉยๆนะครับแต่ว่าจะซื้อก็ได้ก็ตรงๆนะครับนะก็ตรงๆนะ
สำหรับเลขนะครับปิงปองสี่ห้าบังเอิญบังเอิญเพิ่งนึกขึ้นได้นะก็เลยตัดคลิปมาไว้ตรงนี้นะครับก็คือเป็นเลขบ้านใหม่พี่เดที่เพิ่งซื้อสดไปเมื่อไม่ถึงอาทิตย์นี้เองนะครับทะเบียน สี่ห้าทับหนึ่งสี่ห้า นะครับมันก็ตรงกับเลขปิงปองพอดีเลยนะดีนึกออกก่อนนะครับตรงนี้นะครับเป็นบ้านที่คลองสองนะครับรังสิตคลองสองนะครับอ่าบ้านใหม่ซื้ออีกหลังหนึ่งแล้วนะซื้อด้วยเงินสดเลยบ้านใหม่ป้ายแดงเลยนะครับบ้านมือหนึ่งเลย
ที่ชอบมากๆคือจะวงไว้ที่ไม่ได้วงคือไม่ได้ไม่ชอบคือเฉยๆนะเพราะว่ามันอยู่ในเลขชอบอยู่แล้วแต่ที่ไม่ได้วงก็คือ ก็ คืออาจจะไม่ได้ทุ่มมากมายนะแต่ถ้าเกิดเลขรูดเหรอเลขลูกที่ชอบเลยรูดที่ชอบเลยก็จะเป็น เอ่อ เจ็ดเก้านี่น่าสน นะเจ็ดสองก็น่าสนเพราะเป็นเลขงวดที่ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ มีเจ็ดห้าก็ออกบ่อย นะเจ็ดห้าออกบ่อยสรุปชอบหมดเลยตระกูลเจ็ดชอบหมดเลยนี่วงจะครบทุกตัวและเจ็ดสี่ก็ชอบ นะชอบหมดเลยเจ็ดหกก็ชอบอ่ะเจ็ดซื้อเจ็ดเก้าไม่ซื้อเจ็ดหกได้ไงสรุปชอบหมดเลยคือจะวิ่งเจ็ดนะวิ่งเจ็ดนะวิ่งเจ็ดให้บานตะไทยเพราะว่าเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดแต่จะมาไม่มาไม่รู้นะครับอาจจะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้ <laughs> นะครับแต่สี่ก็อย่าทิ้งนะเก้าสี่หกสี่เพราะว่ามันมีสี่มาอยู่ตรงนี้เนาะศูนย์ก็เป็นสี่ได้ก็น่าสนนะครับดอกจันก็เป็นหกนะหกศูนย์เก้าศูนย์หกสี่เก้าสี่เนี่ยมันก็บอกของมันอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็มีสี่อันนี้ก็มีเก้าอันนี้ก็เนี่ยเห็นป่ะมันก็เป็นหกสี่ได้เนี่ยนะมันก็เลยตัดทิ้งไม่ได้เลยเก้าสี่กับหกสี่นะอันนี้ใบนี้เฉพาะสองตัวนะครับใบนี้เฉพาะสองตัวใบสรุปนะครับ ถ้าสามตัวนะครับถ้าสามตัวต้องดูตรงนี้นะครับ สามตัวต้องดูตรงนี้นะครับ สามตัวจริงๆมีเดียวจริงๆอ่ะถ้าใจไม่ถึงไม่ต้องเล่นสามตัวเลยสามตัวมาจากใบนี้แคปไว้นี่คือสามตัวนะ นะแคปไว้แคปไว้นี่คือสามตัวนะแต่สามตัวใจไม่ถึงอย่าเล่นนะครับมีเจ็ดสี่เจ็ดห้าด้วยก็เขียนไว้แล้วสองสี่สองห้าก็มี นะฮะ สองสี่สองสี่มีไหมมีนะครับ สองห้าเอ้ยสองห้าสองห้าเรา ตัดทิ้งไปได้ยังไงในนี้สองห้าเขียนไว้ในอันที่เราไม่ชอบแล้วกัน นะสองห้าเราไม่ชอบแต่อันเดิมกระดาษเดิมมีสองห้านะกระดาษเดิมมีสองห้าอยู่อันนี้ นะกระดาษเดิมมีสองห้าอยู่ นะเขียนไว้ในอันเดียวกันคนจะไม่ต้องงง นะครับมันจะกระจายหลายแพ็คครับต้องยอมรับว่าเลขเยอะแต่ว่าแล้วแต่คุณจะเลือกแต่ว่าที่อาจารย์แบงค์ชอบก็เท่าที่วงไว้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองตัวไปกลับก็ยี่สิบสี่ตัว <laughs> นะบนล่างอีกโอ้ยก็นั่นแหละนะครับก็แล้วแต่จะลงทุนนะครับไอ้พวกนี้คือไม่ชอบจะจะกันไว้ก็ได้นะจะกันไว้ก็ได้แล้วแต่ นะเขียนให้อยู่ในใบเดียวกันนี่คือสามตัว ก็จะมี เก้าสี่ห้า หกสี่ห้านั่นแหละ หกสี่ห้ากลับกันเองนะครับสี่ห้าหก หกสี่ห้า เก้าสี่ห้า นะครับมีอะไรอีกสองสี่ห้า สองสี่ห้ามาจากไหนมาจากลูกที่สองนี่ไง สองสี่ห้า แล้วก็เจ็ดสี่ห้าเพราะว่าตัว Z เป็นเจ็ดได้ เจ็ดสี่ห้านี่คือสามตัว นะ โอเคสามตัวมีเท่านี้นะครับ นี่คือเลขสามตัว ถ้าไม่แน่จริงอย่าเล่นนะถ้าไม่แน่จริงอย่าเล่น นี่คือเลขสองตัว นะครับ นี่คือเลขสามตัว นะอ่ะแคปไว้นะ อันนี้คือตัวกันเฉยๆ พวกนี้คือตัวกันเฉยๆข้างล่างอ่ะคือไม่ชอบ นะครับไม่ชอบแต่ว่าก็เผื่องบเหลือกันไว้นะแต่ไม่ต้องไปทุ่มมากเพราะเก้าหนึ่งเก้าสองมันออกไปแล้วลดศูนย์ห้าศูนย์สองไม่น่าออกนะไม่น่าออกสองห้าก็ยิ่งไม่น่าออกนะ แต่แล้วแต่นะอันนี้คือสามตัวถ้าใจไม่ถึงไม่ต้องเล่นสามตัวนะครับเพราะว่ามันเล่นยาก อ่ะ นะแคปไว้นะครับ หมดและน่าจะสรุป final แล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายอีกก็โค้งสุดท้ายก็คงจะมาวิเคราะห์แบบเลขเดิมๆนี่แหละว่าน่าจะออกเลขอะไร นะครับผมบอกไว้ว่าวิ่งเจ็ดกับรูดเจ็ดเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องจะหมายถึงเลขอะไรกันแน่เลขแปดเก้าก็เลขดังนะ เลขแปดเก้าก็เลขดังเนาะเออ นะแคปไว้นะครับ แคปไว้นะ อันนี้คือปิงปอง อันนี้คือ เลขที่ ที่เราเขียนสรุปให้ นะครับ นะครับไม่ได้บังคับให้ซื้อทุกตัวเนาะเพชรกล้าจะมาไหมลูก เลขหนูจะมาไหมครับ เลขหนูจะมาไหมเพชรกล้าแคปไปนะแคปไปนะ แคปไปนี่คือเลขที่เพชรกล้าให้แต่จะมาหรือไม่มาก็ไม่รับประกันผลนะครับมาไม่มาไม่รับประกันผลนะเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่า หวยจะออกเลขอะไรกันแน่นะถูกผิดอย่าว่าน้องอย่าว่าผมนะผมเหนื่อยนะครับในแต่ละงวดเหนื่อยต้องการกำลังใจเท่านั้นเหนื่อยในการวิเคราะห์เหนื่อยในการทำสมาธิถือศีลหรือส่งพลังให้น้องเพชรกล้าเหนื่อยในการทำบุญเหนื่อยหลายๆอย่างนะครับแล้วมาเจอคอมเมนต์ที่แย่ๆไม่ให้กำลังใจกันนะครับไม่มีใครอยากให้เลขเยอะหรอกครับแต่มันแผงจากปิงปองน้องเพชรกล้ามันได้เยอะนะครับแผงออกมาจากปิงปองน้องเพชรกล้ามันได้เยอะเท่านั้นเองใครๆก็อยากให้เลขไม่เกินสี่ห้าตัวเนาะไม่ใครไม่มีใครอยากให้เลขเป็นสิบตัวหรอกนะครับ แต่ผมมีทุนนะผมกับพี่เดมีทุนผมก็เลยซื้อได้ทุกตัว นะครับใครไม่มีทุนก็จะอาจจะมาโวยวายว่าเลขเยอะแต่ไม่มีใครอยากให้เลขเยอะหรอกครับแต่ว่าถ้าผมให้เองเนี่ย นะผมก็คงไม่ได้ให้เยอะแต่คราวนี้มันเป็นเลขเยอะเพราะอะไรมันเป็นเลขเยอะเพราะว่า มาจากการตีความและการวิเคราะห์การสกัดมาจากลูกปิงปองสองลูก นะเลขมันก็เลยเยอะนะครับนะ เพชรกล้ามาลูกไหนลูกนะลูกแรกนะลูกนะเก้าศูนย์เก้าสี่นะสองลูกรวมกันก็เก้าสี่ห้าไปเลยนะลูกนะตรงๆแม่นๆเลยนะลูกนะให้คนก็ถูกกันเยอะๆนะเพชรกล้าพี่ขอร้องหนูนะ นี่ อ้างอิงเพจจริงด้วยนะครับเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคคนติดตามคนกดไลค์มากกว่า เก้าแสน คนคนติดตามมากกว่าหนึ่งล้านจะห้าแสนแล้วนะครับอ่ะ นี่คือปิงปอง นะปิงปองสองลูกนี้นะครับ อันนี้คือ เลขที่น้องเพชรกล้าที่ผมประมวลให้ทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรน่าสนบ้างผมก็จะวงเอาไว้ในเลขที่ผมจะซื้อนะครับ เอออันนี้คือสามตัวอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือสองตัวเลขชอบเขียนตรงนี้เลขรูด